สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go จะสู้กับโนบิตะคนนี้เหรอจะสู้กับโนบิตะกล้ามใหญ่เหรอ
ดูดิ
ฮ่าไอ้แก
เก๋าเหรอโอ้อะ
นี่ มาแกโดนแน่ไอ้เคียว ไอ้เคียวไอ้เคียว
ลงน้ำไงเปลี่ยนไม่ดูผมไง
ไอ้เคียวนี่ไงกระจอกไง
ครับ Official
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านนั้นอยู่ที่เกมของ Minecraft นะครับวันนี้ผมไซโคนี่นะครับวันนี้เราก็จะมาแกล้งคุณเขียวยักษ์กันนะครับโดยการที่เราจะแปลงร่างเป็นโดเรมอนสุดสวยสาวสุดเซ็กซี่นี่นะครับก็ไม่ต้องใส่ว่าทำไมเป็น skin นี้นะก็เพิ่งแข่งกีฬาสีเสร็จก็อย่าลืมกลับไปดูย้อนหลังได้นะฮะกีฬาสีนะครับผมก็วันนี้เราจะมาแกล้งคุณเขียวด้วยการที่เราจะแปลงร่างเป็นโดเรมอนใช่ไหมทุกคนก็จะมีแบบทุกๆอย่างนะมีของวิเศษที่เราจะเอามาแกล้งในวันนี้นี่นะครับก็ใครที่อยากให้ผมแกล้งไปวิธีไหนๆเนี่ยหรือว่าวิธีใดที่ทุกคนคิดว่าน่าจะแกล้งแล้วสนุกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับหรือว่าใครที่ชอบคลิปแกล้งนะครับผมว่าจะแกล้งคนนู้นคนนี้คนนั้นก็อย่าลืมพิมพ์คำว่าชอบคลิปแกล้งด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยกันนะครับทุกคนอย่าลืมกด1ไลค์คนละไลค์ก็พอนะครับผมไป let's go เจอเรือลอยฟ้าทุกคนครับตอนนี้รู้สึกว่ามันจะน่าจะเป็น mod นะฮะไอเรือลอยฟ้านะครับ
ในฟ้าแม่งโอ้โหแม่งโคตรสวยเลยทุกคนเนี่ยโอ้โหแม่งขึ้นมาเรามาดูกันว่าข้างในนี้มันจะมีอะไร
ตอนนี้เกียร์เขาจะไม่เห็นชื่อผมนะผมปิดชื่อไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมา
สรุปคือแม่ง โล่ง แม่งไม่มีอะไรเลย
ผมพี่ก่อนเมียวตอนนี้ผมแปลงผมลืมบอกตอนนี้ผมแปลงร่างเป็นผู้ชายก่อนนะทุกคน
แบบ โล่งจริง โล่งเหมือนแชทไอทีอ่ะที่ไม่มีคนคุยด้วย
ผมแปลงร่างเป็นผู้ชายนะเดี๋ยวค่อยแปลงร่างเป็นผู้หญิงนะ
โอ้ยตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เราทำอะไรอยู่เนี่ย
เมียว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 
เหมียวเหมียว
เมียวเมียว
แมวที่โดเรมอนเฮ้ย
เมียวแมว แมว
แมวที่ไหนวะ
เมียวเมียว
ลงไปดิเอาชีวิตรอด
หวัดดีฮะโอ้ยโอ้ยเขาไล่ผมเขาไม่ชอบแมวทุกคนเขาไม่ชอบแมว
แล้วได้เก็บของเหมียวเหมียวไป ชีวิตรอดชีวิตรอดทุกคนเดี๋ยวเราขุดไม้วันนี้ก็ไปแล้วนะครับเดี๋ยวลงมาข้างล่างเดี๋ยวค่อยขุดเองสร้างบ้าน
เมียวเมียวเมียว หิวข้าวฮะหิวข้าวฮะขอข้าวกินหน่อยฮะ
ข้าวหาหิวข้าวนะหิวข้าวก็ไปหาอะไรกินดิ
ขอข้าวกินหน่อยฮะโอ้โหใจร้ายมากโอ้ย
มาบอกทำไมฮะ
พระใจร้ายจังนี่พระใจร้ายจัง
หล่น ปะใจร้ายจังอย่ายุ่งกับอาตมานะโยมเดี๋ยวลองเดี๋ยวโยมจะโดนอาตมา
เมียวเมียว <laughs> คือเคลียร์เขาเป็น skin พระของผมนะฮะ
นะระวังนะ
เมียวเมียวหิวข้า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 ว
อุ้ยอุ้ยโทษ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 เฮ้ยทำพระเป็นบาปนะโยม หิวข้าวหิวข้าวโอ้ก็ได้เดี๋ยวพาเดี๋ยวไปหาอะไรกินตามมา
หนูหิวข้าวหนูหิวข้าวเฮ้ยเขาจะพาผมไปหาอะไรกินมาทุกคนเดี๋ยวมาดิเขาจะพาผมไปกินอะไรนะอยากกิน
โอเค อยากกินอะไร เฮ้ยนี่มันแรคคูนว่ะ
สเต็กสเต็กอยากกินสเต็กอยากกินสเต็กอยากกินสเต็ก
กินสเต็กโอ้โหสเต็กเหรอนี่ไง
ขอกินสเต็กหน่อยฮะ
เดี๋ยวดองก่อนเดี๋ยวต้องทำเผาอีกอ่ะ
อยากกินสเต็กหน่อยฮะเขาจะให้เนื้อผมวะทุกคนโอ้โหให้เนื้อหมูเลยเหรอทำไมให้น้อยจัง
เฮ้ยนี่มันเนื้อหมูมันเรียกว่าสเต็กได้ป่าวะ หรือเราต้องเป็นเนื้อวัว
ถ้าให้ข้าวผมจะให้ของ
หมูหรือวัว
ตอบแทนนี่ตอบแทนนี่ถ้าให้ข้าวผมจะให้ของแทนกินอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้กินอะไรก็ได้เอามา
ฮะ ให้ข้าวพัดถ้าให้ข้าวผมจะให้ของตอบแทนกินอะไรก็ได้โอเคโอเคโอเครอหนึ่งเดี๋ยว
เฮ้ยเขาจะให้ของผมวะทุกคนได้ของผมกินวะ
หาทำเตาเผาก่อน
คือถ้าเขาให้ของผมนะผม
นี่ไง
จะกลายร่างเป็นผู้หญิงนะทุกคนแล้วก็แบบว่าเดี๋ยวไปตามพี่สาวมาให้อะไรเงี้ย
สักครู่เดี๋ยวเอาให้
อะไรเงี้ยนะแบบอยากได้สาวอะไรนี่เปล่า
เนี่ยอยากได้อุ้ยทำหน้าโมโหด้วยใจเย็นดิอ่ะนี่ไป
งุนงิดแล้วนะ งุนงิดแล้วช้าจังช้าจังวะช้าจังวะ
พอใจยัง
ช้าจังวะไม่พอใจไม่พอใจ
เฮ้ยใจเย็นดิโดเรมอน นายที่โดเรมอนใช่ไหม
ไม่พอใจ <laughs> ช้าเกินช้าเกินโดเรมอนงุนงิด
ช้าเกิน
โดเรมอนน่างุนงิดมากตอนนี้งุนงิด
ใจเย็นดิ คนเรามันก็ต้องรอปะวะทำพามันบาปนะโยม
เดี๋ยวทีวีมาของกันขอบคุณนะ
เป็นแค่วัดแท้ๆเดี๋ยววางใจเดี๋ยวนะ
สำหรับอาหารขอบคุณนะสำหรับอาหารอยากได้อะไรตอบแทนเปล่านี่
มาไม่เป็นไรเดี๋ยวข้า อาตมารับโยมบาปแล้วอย่าลืมไปทำบุญด้วยล่ะ
อยาก โยมบาทเลยเหรอจะได้ตอบแทนเปล่า ฮะ
จะได้แต่แทนเปล่า
เอาเปล่า
ได้แต่โยมอาตมาทำเพราะความแบบปกติแล้ว
นี่ฉัน ผมรู้จักสาวคนหนึ่ง
มนุษย์เราต้องทำไป
เดี๋ยวพา
ผมรู้จักสาวคนหนึ่ง
มารู้จักนี่พามารู้จักนี่เดี๋ยวผมไปพาลูกสาวมานะเฮ้ยไปพาเหรออ้าว
โยม ผม เป็นพระนะ เดี๋ยวพามาอย่าง
อ้าวอ้าว
ก็ได้
งั้นไม่เอาแล้ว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 ไปแล้วไปแล้วงอนงอน
เฮ้ยเสียงโยมนี่มันเห็นเป็นพระมันก็นี่ก็ได้ปะหวา
อะไร เดี๋ยวมา
เออก็ได้พามา
เอ้
ก็ได้เดี๋ยวเขามาถามเดี๋ยวก็นี่ไง
ยเดี๋ยวเขาจะจีบสาวทุกคนเดี๋ยวเขาจะจีบสาวแล้วเดี๋ยวผมเอาสาวมาก่อนแปลงร่างเป็นโดเรแมวแล้วนะทุกคนมาดูว่าเคียเขากำลังนี้เขาเหมือนเขาจะหาของอยู่นะฮะตอนนี้มาแล้ว
โอเค เอาไงดีตอนนี้
เมียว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 
เราทำอะไรก่อนดี ไอ เมียวนะ
เมียวเมียวเมียวสุดสวยโดเรแมวทุกคนครับโดเรแมวมาแล้วอุ้ยเสียงตัวอะไรวะ
อะไรอะ แมวสุดสวยเลยแมวมุชใช่เหรอ ดูแลแมวเหรอชื่อคุณจัง
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
นี่สวยเหรอ
เฮ้ย
พุงแหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โยมอาตมาขอโทษ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงครับ
ได้ข่าวว่าได้ช่วยน้องสาวเอ้ยน้องชายเราไว้หรอนี่ได้ข่าวว่าได้ช่วยน้องชายเราไว้หรอมีของ
นี่ใช่คนที่โดเรมอนคน พามาปะครับเนี่ย ได้ช่วยน้องชายเราไปเหรอใช่ครับ
วิเศษมาให้นี่มีของวิเศษมาให้มีของวิเศษมาให้ตามมาตามมาตามมา
ใช่ไอแมวอ้วนนั่นมาครับ มีของพิเศษมาให้ตามมาหุ้ยใช่เหรอเจ้าโยม
ตามมาตามมาตามมานี่ครับทุกคนทุกคนเห็นมือในผมปะมันคือบล็อกที่บล็อกเดียวสามารถสร้างบ้านได้เลยทุกคนดูนะ1 2 3ฮึบ ฮึบ
อะไรโยม
นี่
อุ้ยบ้านเลยเหรอโยม
เขาให้นี่ทุกคนนะต้องแบบพูดแบบผู้หญิงนะฮะเขาให้ฮะ
โอ้ยขอบคุณมากโยมโอ้โหอาตมามีบ้านแล้วไปโดนไม่ต้องสร้าง
<laughs> โยมเลยเหรอ มีบ้านหรูบ้านคนหลัวทุกคนเป็นไง ของวิเศษ
ขอบคุณจริงโยม
ของวิเศษเจ๋งไหนของวิเศษของวิเศษเจ๋งไหมโอ้โหเป็นบ้านดีด้วยของวิเศษเจ๋งไหมของวิเศษเจ๋งไหม
โยมปิดอาตมาปิดบ้านครับ ของวิเศษเจ๋งไหมโคตรเจ๋งเลยโยม
เจ๋งวะเจ๋งวะเจ๋งวะ อยากได้อีกเปล่า
เดี๋ยวอาตมาอยู่ชั้นบนสุดละกัน
ต้องทำดีนะต้องทำดีนะนี่ต้องทำดีนะ
ได้เปล่า เอ้ยอาตมาไม่โลภมากหรอโยม
ต้องทำดีนะต้องทำดีนะ
ต้องทำดีนะแน่นอนโยมอาตมาทำดีมาโดยตลอด
งั้น ทำข้าวให้กินหน่อยเดี๋ยวให้ของนี่
มั้ง งั้นทำข้าวให้กินหน่อยอยากกินอะไรโยม
เดี๋ยวให้ของเดี๋ยวให้ของอะไรก็ได้อะไรก็ได้เร็วๆๆๆอะไรก็ได้อะไรก็ได้นะฮะ
อะไรก็ได้
เดี๋ยวเราจะไปจีบพยานนะครับทุกคนเดี๋ยว
อันนี้ไงเอางั้นเอาสเต็กไหม
เราของวิเศษ ได้เอามากินได้หมดแหละกินได้หมดนะคะเอาอยู่ไหนวะเนี่ยไหนขอกินอะไรหน่อยอู้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา นี่โยม นี่เอาไป อุ้ยโยม
โอ้ย
มันไม่ดีหรอมั้งสีกายมาทำไมกับอาตมา
<laughs> ไม่ฉันไม่ใช่คนนี่ฉันไม่ใช่คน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 
ฉันไม่ใช่คนอ๋อโอเคก็ว่าไปโยมแหกปากโยม
แต่ต้องได้แต่ต้องได้อุ้ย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 ทำไมอ่ะ
เฮ้ยโยม
ทำอะไรน่ะทำอะไรน่ะอุ้ยอุ้ยไปละไปละรีบ
หมายถึงนวดหลังให้นวดหลังไง
ทำหน้าเขินด้วยทำหน้าเขินด้วยไปละไปละทำหน้าเขินด้วยทำหน้าเขินด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเรียกทุกคนนะผมจะทำการเสกสิ่งนี้มาแล้วทุกคนบอกว่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ทุกคนตอนนี้เราก็ หา มานี่ดีกว่าข้างหลังบ้าน เห็นมีข้างหลังบ้านมันน่าจะมีที่ฟาร์มของ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะอะไรวะเกิดอะไรขึ้น
นี่ทำหน้าร้องไห้ด้วยทำหน้าร้องไห้ด้วยโอ้ยโอ้ยกำลังโดนได้นะช่วยด้วย
อะไร ใครทำตัวนี้น้องแมว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วเร็วช่วยด้วยเออจัดการมัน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 ช่วยตีช่วยตีช่วยตี
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย น้องแมวอะไรพี่จัดการเอง อย่ามาทำน้องแมวนะ ไปอย่า จัดการอะไรก็น้องแมว เกาเหรออย่าตาย
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ เอ้าเคียวตายแล้วไม่นะ
แล้วเอาเราก่อนน้องแมว
ช่วยด้วย
เอาดิโอ้ตายแล้วน้องแมวโอ้น้องแมวห่างจากพี่ไม่ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะเฮ้ยนี่
นี่น้องแมวนี่เอาอันนี้มาให้พี่เอาอันนี้มาให้
จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ
โอ้จุ๊บมาไป้เลย
ยนี่นี่นี่
นี่น้องแมวพี่มีอะไรให้
เฮ้ย เฮ้ยไหนไหนไหนเฮ้ยเฮ้ย
พี่ก็มีเหมือนกันเนี่ยนะ
เฮ้ยเสื้อคู่หรอเสื้อคู่หรอเสื้อคู่หรอนี่เสื้อคู่หรอจะใส่ให้นะเอ้ยเสื้อคู่เสื้อคู่เสื้อคู่เอ้ย
แกนะ นี่ไม่ใช่ชุดคู่หรอกนะ มันเป็นแค่ชุดแบบ ไม่ใช่หรอคิดเองครับเปล่า นี่เลยพี่มีของจังหวะจะให้ด้วย
เขินเขินเขินนี่นี่เขินเขินเขินเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
นี่ อ่ะนี่ อันนี้ไม่ใช่ของนี่ไม่ใช่แหวนแต่งงานนะอันนี้แหวนธรรมดาไว้แบบแหวนประดับไงตกแต่งมันสวยอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าน่ารัก
เฮ้ย เฮ้ยปากไม่ตรงกับใจนะจะจีบใช่ปะล่ะจีบใช่ปะล่ะนี่นี่นี่มีของให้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 ตามมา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 นี่นี่
มีของให้อะไรกัน
นี่นี่ตามมาตามมาตามมานี่
ไม่เอาบ้านแล้วนะบ้านแค่นี้ก็พอแล้วไว้เราอยู่กันสองคนเดี๋ยวเราแบบโอ้เครื่องบินเลย
นี่ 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 เอาไปเลยเครื่องบินลำหนึ่งนี่มีอีกนี่นี่อันนี้อีกอ้าวอัน
โอ้
นี้ทอสไม่มีอะไร
เครื่องบินเลยเหรอ
ให้เครื่องบินเลยให้เครื่องบินเลยเดี๋ยวนะผมหาผมต้องมีบ้านให้ทุกคนหาบ้านก่อนหาบ้านก่อนตามมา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 นี่ตามมานี่ตามมานี่เร็ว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 นี่นี่
เอาหายบล็อกหาย ตามมา อะไรหรอ
ดูดูดูบ้านหลังนี้เอาไปเลยให้บ้านหลังหนึ่งนี่เอาไปอีก
เฮ้ยบ้านหลังโอ้โห
บ้านใหม่บ้านใหม่อ่ะเดี๋ยวทำต่อให้เดี๋ยวทำต่อให้นี่นี่ต่อให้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 
อะไรวะ นี่เราต่อทางขึ้น
บ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่นี่
โห
บ้าน
บ้านนี้ดูแบบเล็กๆแต่มันดูสวยจังวะ
หลังใหม่ของเรา สองคนนี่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 บ้านหลังใหม่ของเราสองคนเดี๋ยวเขินเขินเขิน
บ้านใหม่บ้านหลังใหม่ของเราสองคนจริงแล้วเดี๋ยวเราอยู่ที่นี่ด้วยกัน
ชอบมาดิชอบมาดิสวยเปล่าตกแต่งห้องนอนให้หน่อย
เดี๋ยวพี่แบบในเมื่อน้องแมวให้ของเราแล้วเดี๋ยวพี่จะ
เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะนี่นี่เดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะตกแต่งห้องนอนให้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาตกแต่งห้องนอนให้หน่อยเดี๋ยวมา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 
แบบตกแต่งเอง ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมาเดี๋ยวโอ เคเดี๋ยวจับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราบ้านมาดูบ้านที่เราตกแต่ง
เฮ้ยโอเคตอนนั้นผมได้ทำการประตูวิเศษไปแล้วนะฮะมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอเค รอทำอะไรรออยู่
มาแล้วจ้า
แล้วหรอ
มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว
อะไรกันแล้วจ๊ะ
มาแล้วไง
ไงดูพี่พาแนะนำบ้านกำลังจะไปแต่งกับสาว
ไหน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 ห้องไหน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 ห้อง
ที่ชอบเราสองคน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหแบบว่าเรานอนด้วยกัน
อุ้ย ชอบสีฟ้ามากชอบสีฟ้ามากนี่นี่ต้องชอบสีฟ้ามาก
สีฟ้ามาใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะนี่ตรงไหนมันน้องแมวเลย
มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดูตามมาตามมาตามมาทุกคน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาเคียไปแต่งงานกันทุกคนผมจะทำการเตรียมที่แต่งงานไปแล้วนะตามมาคือประตูวิเศษนะครับจะพาเราไปแต่งงาน
ดูอะไรอ่ะ ไหนมีอะไรให้เราดูหรือ
ตามมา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 เร็วตามมาเร็วอุ้ยอะไรดำๆเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี่ตามมาตามมาตามมานี่ต่อมาตามมาตามมา
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
นี่นี่ประตูวิเศษประตูวิเศษประตูวิเศษเข้ามาเข้ามานี่เราจะพาเคียไปแต่งงานนะฮะนี่นี่นี่
ประตูเอาที่นี่มันที่ไหนอ่ะโอ้โห
นี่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  ที่เราแต่งงานกันไงนี่
เนี่ยอะไรหรือ
ที่เราแต่งงานกันไงนี่ไง
ที่เราแต่งงานกันไงนี่อุ้ยใช่หรอแต่งงานเลยหรอ
นี่ไงนี่ไง เขาเชิญบากหลวงมาแล้ว
อะไรไม่ได้คบกันเลยนะ ไวไปเบ้า
นี่อ้าว
อ๋อเชิญบาหลวงมาแล้วโอเคก็ได้นี่ถือว่า
ก็ครบเลยสินี่ก็ครบเลยสิ ก็ครบเลยสิ
น้องแมวเชิญมา
ก็ครบเลยสินี่แก
โอเค กูครบแล้วแต่งเลยเหรอมันไวมาก
นี่นี่ มาแต่งก่อนมาแต่งนี่แต่งกันแต่งกันมาแต่งกันมาแต่งกัน
มาแต่งกันโอเคก็ได้
มา
มา
บาทหลวงโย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 แต่ นี่ครับตอนนี้เราแต่งงานเสร็จแล้วนะฮะ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็มีเมียแล้วครับทุกคนว่าไงหรอว่าไงมีกลับแล้วหรอ
เธอเดี๋ยวมานะ
ว่าไงครับเธอเดี๋ยวมาโอเค
กลับบ้านก่อนไปบอ
กลับบ้านโอเค
กพ่อแม่ก่อนไปบอกพ่อแม่ก่อนกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
บอกพ่อกับแม่ก่อนโอเคได้เลย
กลับก่อนนะกลับก่อนนะดูครับเดี๋ยวผมจะไป
ไม่คิดเลยว่าเราจะแบบช่วยแมวคนนั้นเราก็จะมีเมีย
เป็นกิ๊ กของโดเรมอน
ยอด
ของโดเรมอนคนนี้นะฮะไปกิ๊กแล้วก็จะระเบิดบ้านเคียกันทุกคนไปเฮ้ยมาแล้วทุกคนครับนี่ครับตัวใหญ่ๆฮะเราเป็นตัวใหญ่นะฮะ
ตอนนี้เราก็นั่ง เราก็รอสักพักแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
มาข้างนอกดีมาข้างนอกดี
เฮ้ยเปิดมาพูดให้เลยหรอ จะดีหรอ
มาข้างนอกดีเฮ้ย
แกเป็นใครมาสั่งงานวะ
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
ฮะแอนเหรอไอ้น้องใครน้องแกฮึแกเป็นใครไม่เรียกฉันไอ้น้อง
ได้ข่าวว่า ยุ่งกับกิ๊กฉันหรอ
ฮะแกเป็นใครวะ
นี่ ได้ข่าวว่ายุ่งกับกิ๊กฉันหรอ
ได้ข่าวยุ่งกับกิ๊กฉันเหรอเฮ้ยกิ๊กอะไรวะ
ดูตัวด้วยใครตัวใหญ่กันดูตัวด้วยตัวด้วยฮะ
กิ๊กแกคือชื่ออะไรฮะ
โดเรแมวไงโดเรแมวไงโดเรแมวไง
กิ๊กแกชื่ออะไร โดเรแมวไงเฮ้ยโดเรแมวนั่นเมียฉันกิ๊กแกอะไร
เอ อ อ้าวเมียแกเหรอฮะ
ฮะ อ้าวเมียก็เหรอใช่หูพูดงี้มาเลยดีกว่าวะ
แก แอบเป็นชู้เหรอ
นานแล้วจริงเหรอคิดว่าเฟี้ยวเหรอ
นี่แกแอบไปชู้เหรอแกแอบไปชู้เหรอ
มาดิ
ได้เจอกันดู
มาดิแกมาคิดว่าเฟยอุ้ยโหอะไร
โอ้โห
มาดิ
ได้ข่าวว่าแกเก่าเหรอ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 กระจอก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 นี่
โอ้ เฮ้ย ขอเช็คปืนใช้ปืนนี่ เฟี้ยวโอ้ย รู้จักตาวอปัดกัน โอ้ โกง
โนบิตะสายโหดโนบิตะสายโหดโนบิตะสายโหด
กระจอกเหรอโอ้ยแกใช้ปืนเลยเห็นแหละแกถึงตาแกพี่แกไปใช้ปืนแกแพ้แล้ว
นี่ โนบิตะโหดเปล่าโหดเปล่า ฮะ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 
วงเวงวงเวง
จะสู้กับโนบิตะคนนี้เหรอ
วงเวง ไปกัน
จะสู้กับโนบิตะกล้ามใหญ่เหรอ
เร็วเร็วเร็วดิ
ฮ่าฮ่าไอ้แก
เก๋าเหรอโอ้อะ
นี่ บ้านแกพังแน่
ทุกคนในเราสู้ไม่ได้เราต้องเล่นแง่เว้ยเอ้ยยาระวังไว้ระวังไว้นี่ไงคนเด็กไม่
บ้านแกพังแน่
อย่า
บ้านแกพังแน่บ้านแกพังแน่น
ทำให้ เลยแมว อ๋อ
ี่ พังให้หมด
แกอย่าทำมาฉัน
ฮ่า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 
แกต้องตายแกต้อง
ฮ่า นี่อ่ะไปละไอ้กระจอกนี่
แกมีชีวิตอยู่ฉันจะฆ่าแก
ไปละไอ้กระจอก
I will kill you ไปไหน
ฮ่าฮ่าไปละหนีแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
มานี่ ฉันจะตามฆ่าแกไม่รู้แกตาย
ตูมไปละโนบิตะไปแล้วโนบิตะบอกไปแล้วโนบิตะสะใจตอนนี้ผมได้ทำการเป็นมาเฟียโดเรมอนนะฮะได้ข่าวว่าเคียวยะแกมาจีบน้องสาวฉันเหรอฮะโดยไม่ได้อนุญาตฉันตอนนี้ผมได้ทำการยกพวกมาแล้วเฮ้ย
แกอยู่ไหนวะ อย่าหนีไปด้วยเราเบื่อหมดเลย เราจะรู้ โอ้ พันเออได้ อย่างรู้ว่า เหลือเหมือนกัน
ออกมาดิ
เฮ้ยอะไรวะอีกแล้วเหรอ
ฉัน โดเรมอนฉันโดเรมอนฉันโดเรมอน
อะไรวะ แต่คนเมื่อกี้จะฆ่าดู
มาดิดิ เฮ้ย
ชิต
เฮ้ยมาดิดิไอ้กองทัพมาเร็วกองทัพมาเร็ว
โดเรมอนโอ้โห
มานี่มานี่
ญาติเยอะต้องอย่างว่าเมียกู
นี่ มีอะไรคุยด้วยมีอะไรคุยด้วยเอ้ยมีอะไรคุยด้วยเอ้ยน้องเอ้ยพวกมาพวกลูกน้องกระจอกอย่าเพิ่งทำร้ายมันนะโอเค
ว่าไงครับ มีอะไรคุณด้วย ว่าไงครับพี่
ได้ข่าวว่าแกแต่งงานกับน้องสาวฉันเหรอวะนี่ได้ข่าวว่าแกแต่งงานน้องสาวฉันเหรอวะ
ได้ข่าวว่าแกแต่งงานกับน้องสาวฉันเหรอวะใช่ครับพี่โดเรมอนใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใจเย็นนะพี่ผมก็เป็นครอบครัวเดียวกับพี่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เอ้ยเขาควรเดียวกันฮะใครรับแกเป็นน้องเขยวะนี่ใครรับแกเป็นน้องเขยวะ
เราอย่าทำร้ายกันเลย ใช่เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วพี่ เอ้ยพี่อย่างน้อยผมก็แต่งแล้วไงพี่ไม่รักอ่ะโอ้
ต้องเตรียมแล้วต้องเตรียมแล้ว โอ้ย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 
โห โอเคพี่
หยาบคายมาก
ผมเลิกให้ก็ได้
อะไรนะนี่
พี่ใจเย็นผมพอแล้ว
แก
ผมเลิกให้ก็ได้พี่
เรียกฉันว่าพี่หรอนี่แกเรียกฉันว่าพี่หรอฮะ
เดี๋ยวผมไปหย่าเขาเลยก็ได้ ขอ มีแกฉันพี่โอ้ย โอ้โห
ฮะ แกแต่งงานโดยไม่ขอฉันโอ้ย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 แรงนะแรงนะโอ้ยมันด่ามอนเลยว่ะเฮ้ยแรงนะเฮ้ยลูกน้องเตรียมจัดการมันจัดการมัน
ให้เรียกว่าอะไรวะ ไอ้มอน เดี๋ยวเลิกให้ได้วะโอเคไหม โทษทีครับพี่คุณรอพี่จังวะพี่ผมขอโทษพี่
จัดการมันลูกน้องไปจัดการมันเร็วไปกระทืบมัน
โอ้พี่ใจเย็นนะเราค่อยๆคุยกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะพี่
ลูกน้องไปจัดการมันไปตาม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 มันตามมาตามมาตามมา
โอ้โหคุณจะหาหน้าตาผมไม่น่าหรอก วู้
กระทืบมันกระทืบมันกระทืบมันลูกน้องกระทืบมันมาเร็วลูกน้องลูกน้องลูกน้องตามช้าจังลูกน้องตามโคตรช้าเลยนี่นี่นี่ตัวนี่ลูกน้องไปตีมันลูกน้องไปตีมันตีมันตีมัน
เอาไปเรา จอก ยุบกว่า โอ้ทำไมต่อยมาโอ้ต่อยเหรอกระจอกจังเฮ้ย มาดิ
ไปตีมันไปตีมัน
ให้หมดเลยให้ทั้งบ้านทั้งเงินเลย้
เอ ยลูกน้องกระทืบนี่ไงนี่ไงนี่ไงกระจอก
ป่า หนีนะ
กระจอกต้องตายนี่กระจอกต้องตาย
นี่ไง
ถ้าแกชนะ
เฮ้ย พูดงี้เหรอคิดว่าเป็นมาเฟียเราเฟียมากมั้งฮะ
พวกเราได้ ฉันจะยกน้องสาวให้แกนี่ถ้าแกชนะพวกเราได้ฉันจะยกน้องสาวให้แก
ชนะเลยเหรอเอางี้ดีกว่าแล้วมึงหนีลูกพี่ได้ลูกพี่ต้องผม
ได้
พี่ต้องผมได้โอ้ย
มาแกโดนแน่ไอ้เคียว ไอ้เคียวไอ้เคียว
ลงน้ำเลยหนีได้ไม่หมดไง
ไอ้เคียวนี่ไงกระจอกไงกระจอกตายซะ
เอาง่ายกัน
เคียวเคียวนี่นี่นี่
สู้อะมาดิเก่าอ่ะมาดิ
นี่นี่นี่ตีมาลูกน้องตีมาลูกน้องตีมาลูกน้องลูกน้องตีมาลูกน้อง
ทักไงจะเพื่อนโดนเลยแมว
ลูกน้องตีมา
ไม่เป็นไร
ลูกน้องกระทืบมาลูกน้อง
สู้สู้สู้ไม่ถอยสู้ไม่ถอย
นี่ครับ แล้วดูลูกน้องกระทืบนะ นี่ไงนี่ไงลูกน้องกระทืบมาดิลูกน้องตีมาลูกน้องตีมานี่ครับเราจะดูลูกน้องกระทืบเขียวยานะฮะทุกคน
แกโอ้ยหวาจะพี่ก็ไปเข้า เห็นปะวะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะโดนแมวมาปลอบใจนะฮะ
มาดีมาดี
มาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วค่ะ
มา ดีมาดีมาดีเพื่อนเก่า
กลับมาแล้วค่ะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเฉลยเขียวยานะฮะกลับมาแล้วค่ะกลับมาแล้วเฮ้ยเขาไม่สนใจเราเลยเหรอนี่กลับมาแล้ว
กลับแล้วนะ
เฮ้ยกลับมาแล้ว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 
ครับผมว่าไง กลับมาแล้วเหรอ
โดนอะไรมาหรอโดนอะไรมาหรอบ้านพังนี่โดนอะไรมาบ้านพัง
แกไม่ต้องพูดเลยแกมีกิ๊กแล้วก็อะไรอีกแกพาพี่ชายมาเฟียมากระทืบฉันใช่ไหม
ฮะฉันไม่ได้ทำนะ
ไม่
ฉันรู้ตัวคนทำฉันรู้ตัวคนทำนี่ฉันรู้ตัวคนทำเดี๋ยวเราจะเฉลยแล้วทุกคนครับ
ต้องพูดเลย แกพี่ต้องมารู้ตัวทำเลยแกนั่นแหละ
ฉันรู้ตัวคนทำฉันรู้ตัวคนทำเดี๋ยวเคลียร์เชื่อก่อนทุกคนครับ
แกไหนบอกมาสิใครเป็นคนทำพูดมา
นี่ ดูนะดูนะโอเคทุกคนจะเฉลยคุณเปิดไมค์ละเคลียร์คุณทำอะไรอยู่อ่ะ ทำอะไรอยู่
ผมกำลังจะเข้าดูในแมวอยู่
ตัวแมวคือใครอ่ะ
ดูในแมวค้าผมเจอเว้ยผมจีบ
<laughs> ว่าไงโยมว่าไงตมานี่ฉันเองนั่นแหละ
โยมเราไม่อยู่วัดเดียวกันปะวะทำไมเราแกล้งกันด้วยวะโยม
โอเคนะคนสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับทุกคนชอบหรือเปล่าครับที่เรามาแกล้งเคียในวันนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์ตามกดติดตามช่องไซโคแล้วก็เคียคุณด้วยกันนะครับและเจ๊จีบโดนเลยเมาส์เลยเธอเคีย
แก อะไรวะ นี่ฉันมีเมียเป็นผู้ชายเหรอวะเนี่ยคน
นี่ไงไม่โดนแกล้งนานไงไม่รู้หรือไงวะว่าเป็นผมเนี่ยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องไซโคและเคียคุณนะอย่าเขาหน้าอย่าผมแปลงร่างเป็นตัวอะไรหรือว่าการ์ตูนเรื่องอะไรมาแกล้งอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับเดี๋ยวใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้โห
ใช่หัว นะ
น้ำโมตันตะโมมันโกงจริงตึ๊ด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 